เพลง อ้ายมันคนจ๋น โดยข้าพเจ้า ป๊อป ปรัชญกานต์ กองจันทร์ อ้ายมันคนจ๋น โถเจ้าหน้ามน บ่ต้องสนใจ จ้างมันเต๊อะ หื้อมันเป็นไป เจ้าสวนเจ้าไฮ่มันตึงบ่เปิง บ่จบปริญญาหน้าตี้การงานเงินตราบ่ถึง เป็นแค่ลูกไก่ตัวน้อยบ่ควรกึ๊ดเติง บ้าบ้าบอบออย่างลมปัดเนิง บ่มีทิศทาง เป็นดังหงส์เลิศลอยเหนือฟ้า งามเหมือนดารา อยากโน้มลงมาเคียงคู่ ใจเฮยใจลุ่มฮักนี่นามันเลิกน่าดู ใจเอ่ยใจลุ่มฮักนี่นามันเลิกน่าดู ได้แค่แอบฮักลูกสาวคุณหนู เพราะว่าตัวกูบ่มีสตางค์ อ้ายมันคนจ๋น โถเจ้าหน้ามนเป็นคนเหมือนกัน จ้างมันเต๊อะมันบ่สำคัญ คนเฮาฮักกันบ่มีรวยจน รถเครื่องกันเก่าตากแดดหน้าดำใครเล่าจะสน บ่มีรถเก๋งนะเจ้าสาวน้อยหน้ามน เขาหาว่าบ้าน้องจะสนก็หา ปอใจบ่เต็มเต็งอย่างอ้าย